ตัวอย่างที่ 24 นะคะ โจทย์เขาบอกว่านักเรียนชั้นม.4 นะคะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมี 300 คน ชอบเรียนฟิสิกส์ 150 คน ชอบเรียนคณิตศาสตร์ 200 คน และชอบเรียนทั้งฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ 110 คนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าจงหานะคะนักเรียนที่ชอบฟิสิกส์วิชาเดียวนะคะ แล้วก็คณิตศาสตร์วิชาเดียว แล้วก็ที่ไม่ชอบทั้งสองวิชาเลยนะคะว่ามีกี่คน ขั้นแรกนะคะให้พวกเรานะคะเขียนแผนภาพเวนหรือว่าแผนภาพแสดงแทนเซตนะคะ เราจะได้ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็ไปวิเคราะห์นะคะจากโจทย์นะคะ เทคนิคการทำของครูนะคะก็คือชอบไล่นะคะจากหลังขึ้นไปนะคะเขาบอกว่าชอบเรียนทั้งฟิสิกส์และคณิตศาสตร์นะคะ 110 คน เราเห็นไหมคะเขาใช้คำว่าและนะคะ ฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ 100 คนขออภัยค่ะ 110 คน เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเขียนเซตนะคะ ก็จะเขียนแทนชื่อเซตแทนนะคะ เซตแรกจะเป็นเซตของฟิสิกส์นะคะ เซตที่ 2 เป็นคณิตนะคะ ฟิสิกส์และคณิตนะคะ 110 คนก็คือคนที่ชอบทั้ง2อย่างนะคะ ก็จะอยู่บริเวณของฟิสิกส์กับคณิตที่เป็น intersect กันเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าชอบเรียนคณิตศาสตร์นะคะ 200 คนนะคะ แต่ว่าจากแผนภาพเนี่ยมีคนที่ชอบคณิตแล้วก็ฟิสิกส์ไปแล้ว 110 คน เพราะฉะนั้นที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์อย่างเดียวก็จะเหลือแค่ 90 คนนะคะ ต่อไปเหมือนกันค่ะ ชอบเรียนฟิสิกส์ 150 คนนะคะ แต่ว่าเรามีคนที่ชอบเรียนทั้งฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ไปแล้ว 110 คน เพราะฉะนั้นคนที่ชอบฟิสิกส์อย่างเดียวก็จะเหลือแค่ 40 คนนะคะ ก็คือเอา 150 นะคะ ไปลบกับ 110 ทีนี้นะคะ เขาบอกว่าทั้งหมดนะคะ นักเรียนทั้งหมดหรือว่านักเรียนแห่งนี้เนี่ยมีทั้งหมด 300 คน หรือว่าเอกภพสัมพัทธ์เนี่ย U เนี่ยเท่ากับ 300 นะคะ แต่ว่าจากแผนภาพของเราคนที่ชอบเรียนฟิสิกส์และคณิตศาสตร์นะคะ หรือว่า N ครูแทนฟิสิกส์เป็น P นะคะ คณิตเป็น M เนาะ จะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น NP intersect M ขออภัยค่ะ union M นะคะ เราจะหาจำนวนสมาชิกทั้งหมดก็จะเท่ากับเอาสมาชิกนะคะจำนวนสมาชิกมาบวกกันเลยนะคะ ก็จะได้ 40 บวก 110 แล้วก็บวก 90 นะคะ บวกกันได้ 240 นะคะ เราจะเห็นว่า ทั้ง 2 เซตนะคะ มีจำนวนสมาชิกก็คือ 240 แต่ U ของเรานะคะ เอกภพสัมพัทธ์ของเรานะคะ มี 300 เพราะฉะนั้นจะมีจำนวนนักเรียนนะคะ ที่ไม่ชอบทั้ง 2 อย่างนะคะ ก็จะได้เป็น 300 นะคะ ลบ 240 เท่ากับ 60 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาตอบนะคะ จากโจทย์นะคะเขาถามนักเรียนที่ชอบฟิสิกส์วิชาเดียวนะคะ เราก็ดูในส่วนของฟิสิกส์วิชาเดียวนะคะ ก็จะเท่ากับ 40 นะคะ ชอบเรียนคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะคะ ก็คือส่วนนี้ ก็คือ 90 นั่นเอง 90 คนนะคะ ทีนี้นักเรียนที่ไม่ชอบเรียนทั้งสองวิชานะคะ ก็คือไม่ชอบทั้งฟิสิกส์แล้วก็คณิตศาสตร์เลยนะคะ ก็จะอยู่ส่วนด้านนอกนะคะ ก็คือ 60 คนนั่นเองค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างที่ 25 นะคะ ตัวอย่างที่ 25 เขาบอกว่านะคะกำหนดให้เซต A นะคะเป็นเซตของ 2 4 6 8 10 ส่วนเซต B นะคะเป็นเซตของ 1 3 5 7 9 แล้วก็ 11 ข้อแรกเขาถามหาจำนวนสมาชิกของเซต A นะคะหรือว่า NA เราก็ไปนับดูนะคะว่าจำนวนสมาชิกมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะคะจำนวนสมาชิกของเซต A มีทั้งหมด 5 ตัว เพราะฉะนั้น NA ก็จะเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ ทีนี้ NB นะคะหรือว่าจำนวนสมาชิกของเซต B นะคะเราก็ไปนับดู 1 2 3 4 5 6เซต B นะคะมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะจำนวนสมาชิกของเซต B ก็เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ทีนี้ข้อ 3 นะคะเขาถามหา NA intersect B นะคะA intersect B นะคะ เป็นเซตของมีอะไรบ้างคะที่เป็นตัวที่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเซตว่างใช่ไหมคะเซตว่างนะคะจำนวนสมาชิกก็คือ 0 นั่นเองค่ะ ทีนี้ NA union B นะคะ เราไปหา A union B นะคะ N union B ก็คือเอามาทั้งหมดนะคะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 นะคะ 7 8 9 10 แล้วก็ 11 นะ 7 8 9 10 แล้วก็ 11 นะคะ ทีนี้เราก็ไปนับดูนะคะ มีจำนวนสมาชิก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มี 11 1 ถึง 11 เราก็เขียน 11 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่ 26 นะคะ ตัวอย่างที่ 26 นะคะเขาถามโจทย์เขาบอกว่า จากการสอบถามพนักงานหญิงของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ พบว่ามีผู้ดื่มนมหรือกาแฟเป็นประจำนะคะจำนวน 130 คน มีผู้ที่ดื่มนมนะคะ 70 คน ดื่มกาแฟ 80 คนนะคะ จงหาจำนวนพนักงานหญิงที่ดื่มทั้งนมและกาแฟนะคะ โจทย์เขาบอกว่า จงหาจำนวนพนักงานหญิงที่ดื่มทั้งนมและกาแฟ เราจำสูตรได้ไหมคะ สูตรของมันนะคะ เขาบอกว่า N นะคะ A union B ทบทวนสูตรนะคะ เท่ากับ NA บวก NB แล้วก็ลบ NA intersect B นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะแทนนะคะ แทน A นะคะ ให้นะคะเป็นผู้นะคะที่ดื่มนมนะคะ ส่วนเซต B นะคะ แทนดื่มกาแฟละกันนะคะจากโจทย์นะคะ NA หรือว่าจำนวนสมาชิกของเซต A จะมีทั้งหมด 70 คนนะคะ ก็เท่ากับ 70 และ NB นะคะ หรือจำนวนสมาชิกของเซต B นะคะ ก็คือดื่มกาแฟ 80 คนทีนี้นะคะ เขาบอกว่ามีผู้ที่ดื่มนมหรือกาแฟ หรือนะคะคำว่าดื่มนมหรือกาแฟ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจำนวนของเซต A union B นะคะ เท่ากับ 130 ทีนี้นะคะเราก็ ขอยกมาเขียนเลยนะคะ เราก็แทนไปในสูตรนะคะ NA union B นะคะ ก็คือ 130 เท่ากับ NA นะคะ 70 บวก NB เท่ากับ 80 นะคะ ลบ NA intersect B นะคะ คือส่วนที่เราจะหานะคะ ต่อไปนะคะเราก็แก้โจทย์นะคะ 130 นะคะ 70 บวก 80 เป็น 150 ลบ N A intersect B นะคะ ย้ายข้างจากลบไปเป็นบวกนะคะ ก็จะได้ N A intersect B เท่ากับ 150 130 จากบวกย้ายมาเป็นลบนะคะ ลบ 130 ก็จะเท่ากับ 20 เพราะฉะนั้นเราจะมีส่วนที่เป็นการดำเนินการ intersect กันนะคะ ก็คือ 20 จำนวนสมาชิกนะคะ ก็คือ 20 จากนั้นเซต A นะคะ ผู้ที่ดื่มนมนะคะ จากทั้งหมดที่มี 70 นะคะ แต่ที่ชอบดื่มกาแฟไปแล้ว 20 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ 50 ที่ชอบดื่มนมอย่างเดียวนะคะ ทีนี้คนที่ดื่มกาแฟนะคะมี 80 แต่ว่ามีคนที่ชอบดื่มทั้งนมแล้วก็กาแฟไปแล้ว 20 ก็จะเหลือแค่ 60 ที่ชอบดื่มกาแฟอย่างเดียวนะคะ กำหนดอยู่ด้วย เรียบร้อยนะคะ